บ่ายวันนั้นแดดอ่อนลงจนเหลือเพียงแสงสีทองลอดผ่านรั้วบ้านของหนู เสียงลมพัดใบไม้กรอบแกรบดังเป็นระยะระยะ หนูเพิ่งเดินกลับบ้านจากไปโรงเรียน พอมาถึงบ้านก็เห็นรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ข้างบ้าน ขนของเต็มท้ายรถ ประตูบ้านข้างๆเปิดอยู่ หลังจากที่เงียบเหงามานาน มีชายคนหนึ่งกำลังยกของเข้าบ้านทีละชิ้นทีละชิ้น เขาดูเป็นผู้ชายวัยกลางคน ผิวเข้ม แดด แต่รอยยิ้มที่เขาให้กลับทำให้หนู รู้สึกว่าคนนี้ไม่ธรรมดา สวัสดีครับ ลุงเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ อยู่ข้างบ้านติดกันนี่เอง เสียงเขาทุ้มแต่สุภาพ หนูรีบยกมือไหว้กลับ สวัสดีค่ะ เขาหัวเราะเบาๆ ขอโทษนะที่เสียงดังหน่อย พอดีของมันเยอะไปนิด ไม่เป็นไรเลยค่ะ หนูตอบพลางยิ้มเขินๆ เขายิ้มตอบกลับอย่างอ่อนโยน จนใจหนูเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว พอตกเย็นกลิ่นกับข้าวจากบ้านเขาลอยมาทางหน้าต่าง หนูเหลือบมองไปเห็นเขากำลังรดน้ำต้นไม้ เสียงกระทบพื้นเบาๆกับแสงเย็นที่ส่องตรงใบหน้าของเขาทำภาพนั้นดูอบอุ่นแปลกๆ เขาเงยหน้าขึ้นมาพอดี พร้อมกับถามหนู กินข้าวหรือยังครับ หนูยิ้มกำลังทำกินค่ะ แม่กับพ่อหนูกำลังทำอยู่ หรืออยากมาลองกินกับข้าวฝีมือลุงที่บ้านของมิงก็ได้นะ ไม่มีใครอยู่เลย อยู่คนเดียวมันเหงาเหงาหนูหัวเราะเบาๆ งั้นไว้วันหลังนะคะ เขายิ้ม รอยยิ้มที่นิ่ง แต่มีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้น ก่อนเดินกลับเข้าบ้าน เขาโบกมือขึ้นเบาๆ งั้นไว้คุยกันใหม่นะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกัน หนูยืนนิ่งอยู่หน้าประตูบ้านตัวเองอยู่นาน ทั้งที่แสงเย็นเริ่มมืดลงแล้ว แต่ในอกกลับรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาดใจ เหมือนลมหายใจตอนเย็นมันเปลี่ยนไปตั้งแต่มีเขา ลุงบ้านข้างๆเข้ามาอยู่ตรงนี้ วันหยุดวันอาทิตย์สุดแสนสัปดาห์ ท้องฟ้าเริ่มครึ้มๆเหมือนฝนจะตก พ่อกับแม่หนูโทรมาบอกว่า วันนี้ไม่ได้กลับบ้านนะ ต้องไปดูงานต่างจังหวัดด่วน คงกลับอีกสองวัน หนูต้องอยู่บ้านคนเดียว เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลย ช่วงเย็นขณะที่หนูกำลังนั่งรดน้ำต้นไม้ เสียงจากรั้วข้างๆก็ดังขึ้น พร้อมกลิ่นกับข้าวหอมฟลุ้ง อยู่คนเดียวเหรอหนูวันนี้ เสียงทุ้มคุ้นๆดังมาพร้อมกับรอยยิ้มอ่อนๆ ของลุงข้างบ้าน ที่ถือทัปเปอร์แวร์อยู่ในมือ ใช่ค่ะ พ่อแม่หนูไปต่างจังหวัดหลายวัน หนูตอบพร้อมกับมองหน้าเขินๆ เขาพยักหน้า งั้นมาอยู่ที่บ้านลุงก่อนสิ มากินข้าวด้วยกัน ลุงทำกับข้าวไว้เยอะเลย กินคนเดียวคงไม่หมดแน่ พร้อมกับรอยยิ้มที่ทำให้หนูรู้สึกแปลกประหลาดใจ แต่ตอบตกลงโดยทันทีอย่างไม่ลังเล กลิ่นหอมจากหม้อของเขาทำให้หนูยิ้มออก บ้านเขาดูเรียบง่ายแต่สะอาดและอบอุ่น ตามสไตล์ชายหนุ่มโสด ครัวสีสะท้อน โต๊ะไม้เก่าๆ มีจานวางข้าวเรียงอยู่สองชุด กินได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะ เขาพูดพร้อมยื่นตักข้าวให้ ขอบคุณค่ะ ลุงทำเองหมดเลยเหรอ ใช่ ทำเป็นบางอย่าง แต่วันนี้ตั้งใจทำเพราะมีแขกรับเชิญต้อนรับเบาๆ เราได้พูดคุยกันอย่างสักพักหนึ่ง หนูก็ถามเขาว่า แล้วแฟนลุงไปไหนเหรอคะ เขาตอบอย่างช้าช้า พูดว่า ไม่มีแฟนนะสิ ตอนนี้ลุงโสด พร้อมที่จะดูแลหัวใจของใครบางคน หนูมองเขาด้วยสายตาอันสงสัย แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ หลังจากกินข้าวเสร็จ เราก็นั่งดูทีวีกันบนโซฟา ระยะห่างแค่คืบทำให้หนูรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดี หนังฉายไปเรื่อยๆ เขาหันมาสบตาหนูพร้อมกับรอยยิ้มอ่อนๆ มือของเขาจับมือหนูไว้แน่น ก่อนจะพูดว่า ที่ถามเรื่องแฟนน่ะ ทำไมถึงอยากรู้ หนูเขินๆพร้อมกับไม่พูดอะไร เขาขยับเข้ามาพร้อมกับประกบริมฝีปากอุ่นๆบนโซฟาอันแสนสงบ หนูเขินไม่ตอบรับ และเขาก็พูดต่อ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเกร็งนะ ลุงขอหัวใจหนูไว้ดูแลแล้วกัน หนูไม่ได้ปฏิเสธ และเขาพร้อมจะดูแลหัวใจหนูในค่ำคืนนั้น หนังเป็นเหมือนพยานประกอบความรักของเราทั้งสองที่ค่อยๆเริ่มต้นด้วยในค่ำคืนนั้น แสงพระจันทร์อ่อนๆลอดผ่านผ้าม่านเข้ามาทำให้หนูรู้สึกโรแมนติกเข้าไป มือใหญ่ของเขาเตี่ยเส้นผมเป็นเส้นๆออกกัน พร้อมกับประกบริมฝีปากอีกครั้ง คราวนี้นุ่มและลึก พอเกินกว่าที่หนูจะคิดว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ ค่ำคืนนั้นหนูได้มอบหัวใจของเขา และหัวใจของหนูได้ดูแลซึ่งกันและกัน เป็นครั้งแรกของหนูที่ได้พบเจอกับความรักอันลงตัวนี้ เมื่อพ่อแม่กลับมา หนูก็แวะไปหาลุงเขาบ่อย เหมือนเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทกันแล้ว ทั้งที่เพิ่งย้ายมาไม่ถึงเดือน